ในป่าลึกอันเขียวชอุ่ม มีหมาป่าเจ้าเล่ห์ตัวหนึ่งชื่อ ขนิน เขามักจะคิดหาวิธีง่ายๆ เพื่อให้ได้อาหารมาโดยไม่ต้องออกแรงมากนัก วันหนึ่งขนินเห็นกระต่ายน้อยตัวหนึ่งชื่อ สมคิดกำลังเก็บแครอทอยู่ในทุ่งหญ้า เขาคิดแผนชั่วร้ายขึ้นมาทันที ขนินเดินเข้าไปหากระต่ายสมคิดด้วยท่าทางเป็นมิตร สวัสดีจ้ะ กระต่ายน้อย เธอคงเหนื่อยมากที่ต้องเก็บแครอทเยอะแยะขนาดนี้ สมคิดมองขนินอย่างระแวง มีอะไรหรือเปล่า จ๊ะ หมา ป่าขนิน สมคิดถาม ขนินแซงทำเป็นใจดี ฉันแค่อยากช่วยเธอนะสิ ฉันรู้จักทางลัดไปที่บ้านของเธอ ซึ่งจะช่วยให้เธอไม่ต้องแบกแครอทหนักๆไปไกล สมคิดรู้ทันว่าขนินกำลังหลอก เธอจึงคิดแผนตอบโต้ โอ้ ขอบคุณมากเลยค่ะ หมาป่าขนิน แต่ก่อนอื่น ฉันต้องไปบอกเพื่อนหมีพครก่อนว่า ฉันจะกลับบ้านทางไหน ขนินตกใจเล็กน้อย เมื่อได้ยินชื่อหมีพคร เพราะเขารู้ว่าหมีพครตัวใหญ่และแข็งแรงมาก เขาไม่กล้ามีเรื่องด้วย ไม่เป็นไรหรอก กระต่ายน้อย ฉันว่าเธอไปทางเดิมนั่นแหละ ดีแล้ว ทางลัดที่ฉันบอกมันอาจจะอันตรายไปหน่อย ขนินพูดอย่างรีบร้อน สมคิดยิ้มอย่างผู้ชนะ ขอบคุณสำหรับความเป็นห่วงนะคะ หมาป่าขนิน ฉันจะกลับบ้านทางเดิมดีกว่าค่ะ แล้วเธอก็รีบวิ่งกลับบ้านไป ขนินยืนอยู่คนเดียวในทุ่งหญ้า เขาได้แต่ถอนหายใจและเดินจากไปอย่างหงอยๆ เพราะแผนการเจ้าเล่ห์ของเขาไม่สำเร็จอีกแล้ว